สวัสดีครับ วันนี้มีรถมาให้เลือกชม 5 คันครับ เริ่มกันเลยคันที่ 1 ครับ เป็น ISUZU FTR 240 6 ล้อหัวลาก ปี 2556 2013 รถพร้อมใช้งานคุ้มค่าเกินราคา สำหรับใครที่กำลังมองหารถบรรทุกไว้ต่อยอดธุรกิจ หรือต้องการรถหัวลากไว้ใช้งานตามสภาพ รถคันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก โดยสภาพรถที่พร้อมใช้งานจริง เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่น ไม่ต้องซ่อมใหญ่ พร้อมใช้งานได้ทันที รายละเอียดตัวรถ รุ่น ISUZU FTR 240 แกร่ง ทน อึด ปี 2556 2013 สภาพรถดีเดิมจากโรงงาน รถ 6 ล้อหัวลากขายตามสภาพ สามารถต่อพ่วงหรือดัดแปลงใช้งานเฉพาะทางได้ เหมาะสำหรับงานขนส่งสินค้า งานขนวัสดุก่อสร้าง หรืองานธุรกิจเกษตร เครื่องยนต์เดินเรียบแรงดีประหยัดน้ำมันครับ ช่วงล่างแน่น คัสซีตรง แข็งแรง พร้อมใช้งานหนัก ระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ภายในใช้งานได้ครบ รถสวยสมบูรณ์พร้อมทำงานต่อได้ทันที ไม่ต้องซ่อมเพิ่ม ทำไมรถคันนี้ถึงคุ้มค่านะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้จริง ไม่ต้องลงทุนซ่อมใหญ่ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นธุรกิจขนส่ง หรือผู้ที่ต้องการรถหัวลากไว้ต่อพ่วงกับลูกพ่วงของตัวเอง รถสภาพดี เครื่องสมบูรณ์พร้อมใช้ ลดต้นทุนและเวลา ราคาเข้าถึงง่ายครับ เพียง 750,000 บาทเท่านั้นครับ ข้อดีเพิ่มเติม ใช้งานง่าย ดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก รถสภาพพร้อมใช้งาน เหมาะทั้งงานระยะสั้นและงานระยะยาว ของดีมีไม่บ่อย รีบตัดสินใจก่อนพลาดโอกาส สนใจสามารถติดต่อได้ทันที โทรหาเฮียยุทธ 063 872 9945 สามารถนัดดูรถได้จริง หรือตรวจเช็คสภาพก่อนตัดสินใจก็ได้ เดี๋ยวไปต่อคันที่ 2 ครับ
คันที่ 2 ครับ เป็น ISUZU Deca 360 ปี 2556 ดำแม่ลูด เจ้าของขายเอง สำหรับใครที่กำลังมองหารถบรรทุกสภาพดี พร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อมเพิ่ม รถคันนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ เพราะเป็นรถดำแม่ลูกแท้จากโรงงาน พร้อมลุยงานหนักได้ทันที รายละเอียดตัวรถ รุ่น ISUZU Deca 360 ปี 2556 ครับ ดำแม่ลูกใช้งานได้จริง แข็งแรงทนทาน รถเจ้าของขายเอง สภาพตรงปก ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยย้อมแมว เครื่องยนต์สมบูรณ์ แรงดี ประหยัดน้ำมัน เกียร์และช่วงล่างดี แน่น แข็งแรง พร้อมใช้งานต่อทันที รถพร้อมขับใช้งานไม่ต้องซ่อมเพิ่มครับ เอกสารครบ ถูกต้อง พร้อมโอน ข้อดีเพิ่มเติมนะครับ เหมาะสำหรับงานบรรทุกหนัก งานเกษตร งานอุตสาหกรรม หรือธุรกิจขนส่ง รถสภาพดี พร้อมใช้งานทันที ลดต้นทุนในการซ่อมบำรุง เจ้าของขายเองทำให้ราคาคุ้มค่าและต่อรองได้ ราคาและเงื่อนไข สามารถซื้อสดหรือผ่อนผ่านไฟแนนซ์ได้ รถอยู่ชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ ต่อไปคันที่ 3 ครับ
มาต่อกันคันที่ 3 ครับ เป็นรถยี่ห้อ Isuzu 10 ล้อเพลาเดียว FVM 32 ปี 2539 รถเดิมบางพร้อมใช้งาน รถสภาพดีพร้อมลุยงานหนัก เหมาะสำหรับงานบรรทุกทั่วไป งานก่อสร้างหรือธุรกิจขนส่ง ใครที่กำลังมองหารถ 10 ล้อราคาคุ้มค่า รถคันนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ รายละเอียดตัวรถ รุ่น Isuzu 10 ล้อเพลาเดียว FVM 32 ปี 2539 เครื่องยนต์ 6HE1 195 แรงม้า แรงดีประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างใหญ่ แข็งแรง พร้อมรับน้ำหนักบรรทุกหนัก กระบะยาว 6 เมตร พร้อมใช้งาน รถสภาพเดิมบางไม่เคยย้อมแมว สามารถใช้งานต่อได้ทันที เอกสารครบ พร้อมโอน ข้อดีเพิ่มเติม รถพร้อมทำงานทันที ลดต้นทุนซ่อมบำรุง เหมาะสำหรับผู้รับเหมาหรือคนเริ่มต้นธุรกิจขนส่ง มีบริการไฟแนนซ์รองรับการผ่อน ช่วยให้ซื้อรถง่ายขึ้น ราคา ขายเพียง 360,000 บาท สถานที่ดูรถ พระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถ โทร 064 636 6152 คุณนายน้ำ อย่าลืมนะครับ ไปดูรถก่อนโอนนะครับ ต่อไปคันที่ 4 ครับ
มาต่อกันคันที่ 4 ครับ เป็นรถยี่ห้อ Isuzu FXZ 360 ปี 2556 กระบะดัมแม่เดี่ยว พร้อมใช้งานครับ รถสภาพสวย พร้อมลุยงานหนัก ใครกำลังมองหารถ 10 ล้อสำหรับงานขนส่ง งานเกษตร หรืองานก่อสร้าง รถคันนี้ตอบโจทย์สุดๆ เพราะพร้อมใช้งานทันทีไม่ต้องซ่อมใหญ่ รายละเอียดตัวรถนะครับ รุ่น Isuzu FXZ 360 ปี 2556 ครับ กระบะดัมแม่เดี่ยว พร้อมระบบลากใช้งานได้จริง ยางใหม่ครบ 10 เส้น เครื่องยนต์ดี เดินเรียบ แรงสมบูรณ์ ช่วงล่างแข็งแรง คัดซีสวย พร้อมใช้งานหนัก รถสภาพเดิมๆ สวยตรง ไม่ดัดแปลง เอกสารครบ พร้อมโอน ข้อดีเพิ่มเติมครับ รถพร้อมใช้งานทันที ลดต้นทุนซ่อมบำรุง เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นธุรกิจขนส่ง หรือผู้รับเหมางานทั่วไป สามารถซื้อสดหรือผ่อนผ่านไฟแนนซ์ได้ สถานที่ดูรถ สิงห์บุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดดูรถ โทร 062 556 7655 สามารถทักแชทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวไปต่อคันที่ 5 ครับ
ต่อไปคันที่ 5 ครับ คันนี้เป็นรถ ISUZU FXZ 320 Max Load ปี 2550 รถบรรทุก 10 ล้อ 2 เพลาดำพร้อมใช้งานครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถบรรทุกสภาพดี ใช้งานได้จริง รถคันนี้ตอบโจทย์สุดๆ เพราะเป็นดัมสองเพลาตัวแข็งแรง เหมาะกับงานก่อสร้าง งานขนวัสดุ หรืองานบรรทุกหนักทุกประเภท รายละเอียดตัวรถนะครับ รุ่น ISUZU FXZ 320 Max Load ปี 2550 รถบรรทุก 10 ล้อ 2 เพลาดำพร้อมใช้งาน เครื่องปั๊มสาย แรงดี ใช้งานหนักได้สบาย เกียร์ ZF ทนทาน เข้าง่ายทุกเกียร์ รถสภาพดี คัสซีสวย เดิมตรง ไม่ผุ ไม่ดัดแปลง พร้อมใช้งานทันทีไม่ต้องซ่อมเพิ่ม เอกสารครบ พร้อมโอนครับ ข้อดีเพิ่มเติมนะครับ รถพร้อมใช้งานทันที ลดต้นทุนในการซ่อมบำรุง เหมาะทั้งผู้รับเหมา ธุรกิจขนส่ง หรือผู้เริ่มต้นธุรกิจบรรทุก สามารถนำไปใช้งานต่อได้ทันทีประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย สถานที่ดูรถนะครับ รถอยู่นครปฐมนะครับ ราคาและเงื่อนไขนะครับ สามารถติดต่อเพื่อสอบถามราคาต่อรองตามสภาพรถ สนใจสอบถามหรือนัดดูรถ โทร 098 998 6679 ครบ 5 คันรวดครับพี่น้อง ยังไงฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวเอารถสวยๆมาให้ชมกันอีก รถเยอะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ชาวรถบรรทุกใหญ่ทุกท่าน